เดินทางวันนี้ก็จากเวียงแหงไปท่าขันทอง เชียงแสนนะครับ ประมาณ 500 กิโลไปกลับนะครับ ระหว่างทางนะครับ ไปถึงแล้วก็ นี่ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ ที่บ้านท่าขันทองนะครับ จากนั้นก็จะมี แม่พาไปบ้านโฮมสเตย์นะครับ ของแต่ละคนก็จะแยกย้ายกันไปตามที่ทางหมู่บ้านจัดไว้นะครับ บรรยากาศในบ้านนะครับ ชื่อบ้านสายลักษณ์นะครับ หลังนี้ บ้านแม่ลีนะครับ ยายลีนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนที่ร้านอาหารที่ชุมชน ท่าขันทองนะบรรยากาศการพูดคุยนะครับตอนเย็น
เราซื้อจากเจ้าบ้านเจ้าบ้านก็เอามาขาย
ก็มีการสรุปกิจกรรมเป็นช่วงๆนะครับ อันนี้เขากำลังเริ่มต้นปลูกปูพานแหกันด้วยนะครับ นี่จานอาหารโต๊ะอาหารนะครับ
แก้วไปใส่เจดีย์ ปิดปูนเรียบร้อยปิดอะไรเรียบร้อยแล้ว
ต้นลิ้นจี่แบบต้นใหญ่มากนะครับ
แล้วก็บอกอาหาร
อ้าวได้เวลาเดินทางแล้วนะครับ ด้วยรถ อีแต๊กนะครับ หรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ไปในสวนในไร่ในนานะ เพื่อที่จะไป ต่อที่ลำน้ำโขงนะครับ อันนี้บรรยากาศตามจุดต่างๆ ในไร่ในนาของแต่นี่ไร่วูดดี้นะครับ มีการปลูกส้มด้วยนะครับ
ครับผมทำไม่ได้
อันนี้ ที่สวนลุงปันนะครับทำข้าวแคบกันนะครับ ขั้นตอนแรกก็เอาข้าวเปลือกมาโม่ๆบดๆแบบนี้ก่อนนะครับ ไม่ง่ายเลยกว่าจะได้ข้าวแคบ จากนั้นก็ นำไปฝัดนะครับ ไปฝัดไปร่อนนะให้เปลือกมันออกเหลือแต่ข้าว แล้วก็เอามา โม่นะครับ โม่แป้งแบบนี้นะครับ เพื่อได้น้ำแป้งออกมานะครับ ได้น้ำแป้งออกมาแบบนี้นะครับโอ้โห สมัยโบราณนี่กว่าจะได้กินนี่ยากเหมือนกันนะครับ แต่ก็เป็นของหายากนะตอนนี้นะครับ นี่เสร็จแล้วก็เอาไปทำนี้เหมือนข้าวเกรียบปากหม้อนะครับทำเป็นแผ่น
ตากไว้แป๊บหนึ่ง ตากไว้หลายชั่วโมงไม่ยาย
ทำเป็นแผ่นแล้วก็เอาแผ่นไป
หนึ่งเจ้า
ตากแห้งนะครับ
1 วัน
เดี๋ยวไปทอดต่อนะครับ
ต่อสินค้าชุมชนนะคะ
แล้วก็ไป ที่แม่น้ำโขงต่อนะครับ
ต้องจุดธูป
นี่ก็เป็นบริเวณแม่น้ำโขง
ยกเว้นจุดธูป
แถวๆหมู่บ้านท่าขันทองนะครับ ชุมชนท่าขันทอง บรรยากาศสวยมากนะครับ น้ำ ถือว่าเยอะเยอะมากนะครับ
อ้าวกลับกระทงขึ้นมากันนอก
ถ้าเทียบกับแถวบ้านผมก็
คุณ
ไม่มีน้ำนะครับ อันนี้เขาพาไปที่เกาะกลางนะครับ มีก้อนหิน ก้อนหินที่เกาะกลางนี่สวยมากนะครับ แต่เขาบอกห้ามไม่ให้เก็บกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวมีคนมาตาม
น้ำเป็นน้ำอยู่อย่างเงี้ยนะเพราะว่าบางคนก็ไม่ได้
เอานะครับผม
อยากเข้าห้องน้ำก็ไม่สะดวกก็เลย แจ้ที่บ้านก่อน
อันนี้ก็นั่งเรือไปมาๆนะครับแถวๆริมฝั่งน้ำโขงนะครับ
ที่นี่เขาก็เลยเป็นที่ฮู้กันแล้วว่าตั้งแต่ร้านหมูปิ้งเนี่ยของเป็นกลุ่ม เก็บผักกาด
บรรยากาศสวยมากจริงนะครับ ถ้าเป็นที่บ้านนี้นั่งตกปลาแล้วนะครับ มาปลูกต้นภูพานเฮต่อนะครับ บรรยากาศนี่ก้อนหินก้อนนี้สวยมากเลยนะครับ เหมือนกลมๆนะครับ ใสๆในบริเวณที่เขาปลูกต้นภูพานเฮแล้วก็ปลูกผักสวนครัวนะครับ
เราอะพ่อแม่พี่ปลูกด้วยมือ
บรรยากาศอีกทีนะครับบรรยากาศในน้ำสวยมากจริงนะครับ
นี่เลยเนาะ จะได้ค่าไหนก็ไปฟักเอา
ในระหว่างนั่งเรือ
ก็นี่กับคนไทยกับเมา
ก็เดินไปเดินมานี่เพลินเลยนะครับ ส่วนมากผมจะดูหินนะ หินสวยมากนะครับ นั้นกลับไปที่ลานกิจกรรมที่ร้านอาหารชุมชนนะครับ นี่มีกาดมั่วนะครับให้ชิมหลายอย่างเลยนะครับ ชิมฟรีนะครับ แล้วก็มีการแสดงตอนค่ำนะครับ จากนั้นก็นี่ก็เป็นตอนกลับนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ